ทุกคนมาเด้อกินตองข่าป้นยามแรงกันทุกคนหางมุงปลายนะทุกคนตองข่าป้นสม่ำ อย่างอ้อมพนาวานปุ๋ยนนป่ะคนก็ตกนิ่นไป่ทุกคนเดี๋ยวเาถ่ายบรรยากาศโฟนเบิร์ว้าุบกุบกระเบิดสภาพแพงขนาดเลยนี่นอเาไกำลังเก็บอหอยู่เอาสิลล็ไปเก็บตั้งต้องโบดได้เลยลมพัดแพงขนาดเลย หอยได้ซานี้าะวมีปัปไหนแล้วนั่งก็กเปี่ยวคนนะนะแงคนละแดงของมือกันคนละเบื้องอว้าวเป็นตเตาแซมใช่ ตุ่ยแ่งนะทุกคนแดงคนคละเบือกเอาบอมันจะกัดมือได้มันไม่เขี้ยวได้ปุ่ยนะบรรยากาศตอนนี้ทุกคนเซอร์ไดรส์ป่ะทรายับทิบาาปากอะบอสมันจะกิวเขาดังลไหม อากาศโคตรดีเลยทุกคนตอนนี้กับว่าเรียบร้อยแล้วกับอ้าวทุกคนกำลังจะกลับบ้านนี่นะยทุกคนนี่เลยทุกคนเข่าเริ่มติดเ,เริ่มเขียวงามแล้วหวานปุ๋ยไปก็ลกที่แบบสัตว,ว์จกยัวคนไหนี่นะ ได้โหลดคนมาได้โหลดมาคนละคันทำอะไรมีโทรศัพท์นี่ทุกคนลมแหงขนาดนี่ทุกคนลมแหงขนาดจนได้เอาเสือ้อเสี่ยนี่มาขาตั้งกลง้องติดไว้ผุ้นลลมเทลมว่ะขาตั้งกล้องล้มมากหลายเถอะนี่ห้อยกัน ทุกคนและตอนนี้เขากะมาฮอดเหือนะทุกคนตัดผ้าพมาตัวนี้ก็ตอนแรงแล้วสิมาต่ำขอบปุ้นสิแน,น่นทุกคนใส่หอวหอยที่เราไปหาอะไรทุกคนตอนนี้กำลังต้มอ,อยู่ใกล้ฉีสุกแล้วมาเริ่มต่ำขอบปุ้นกันเนลยทุกคนกินตอน,น,นแรงๆตอนนี้ผ่ามออุ้งยางแล้วซร้างาข่าวเ็ดก่อนยิงกระานยิงกรานอีกมั้งขายเจ้ากระสานที่เดือดขาดข้างหลังที่เดือดขาด ทม้งว่าแม่ทางหลังเนี่ยทังลุง้มจะตกแข่งอะไรพี่จังคลิปนี้ก็คือสิเดได้ย่างหลายแลนวหนึ่งน,นะทุกคนย่างเข่านะเหล่านี้ว้าวอหอย สดๆไม่ไม่เก็บม,มาจากนาต่ำกับข้าวปุ้นใส่บกักหุี่พร้อมบะหม่หุงเธอไหมนี่อ้าทุกคนบักหมี่น้อยนะเฮิมคนเบิ่งเวยน้อยเฮิร์มทุกคนปิดตาใส่บะหมี่พร้อมเอง ป้าทุกคนตอนนี้บรรยากาศฝนเพิ่งจะตกสิแหละฟ้าห้องนนมืดมือยู่ฝ้าตกมาไวๆเนี่ยอยากใส่มองว่าน้ำขึ้นสุนหน้าหางกนลงคืนเี็บน้อยละป้านกเล่นแดงจึาคืนช่วงใสชั้นทำไม ไปปอบวหวงหงในน้อยแต่สะแหงขนาดตำมุนตานีอ่างฝนใช้หน่อยหนึ่งว่าต่ำแล้วว่าจะเป็นนางจุเตียงรุูงว่าฝนสิมาก่อรองย่านฝนตกมาอยู่ผู้จิได้กินอยู่ไหนเลยป้ามืดอมาแล้วตอนนี้ เงยน้อยแต่ว่าหากาักไปนานๆเลยเดียเด๋ยเตี้ยเป็นยังเตีเ้ยอะไรเผ็ดโอ้เตี้ยอยากกินต้มเป็ดมันบอที่ลึกแน,น่นางเตี้ยนี่นะสุดๆเลยเรื่องของมันดือ้อ ใหม่มาแล้วอ่ะน้ำลายแตกหลักตุกใหม่กันมุมนี้เรียบมา ก็คือบางนาอยู่สวนนะทุกคนหน่อยบางใหญ่ทีว่ว่าบุ้งหอยบุเห็นหังไงล่ะโอ้หอยทุกคนโอ้ตัวนี้ยังหองอกแน่นิมีตัวหนึง่งหน่อยใหญ่นี่ทุกคนปาดเอาครึ่งหนึ่งน้่งโคตรหลายเลยม,มาเอาเข้าวปุ้นทนะองไปเลยหอยเพือที่สุกก่อนนะทุกคนข้าวปุ้นก็เสร็จแต่แซ่บขนาดเลย ฟ้าตกมาเด้อป่ะเดี๋ยวเขาปิดกล้องลายทุกคนก่นสีต่ำของปูนเรามาทุกคนมาเด้อกินตองข้าวปุ้นยามเลันทุกคนหามุ้งไปนะทุกคนตองข้าวปุ้น,น,น,มน,มนสม,ม่ำนี่ อ้ก็ยังไปหางงวยอยู่ยังไปนำงวยอย,ยูส่สองคนขบวนการห่วงเก็บหอยกับอ้สองคนลองมาซีมหอยอยู่นานก็จะเป็นอะไรถอยดีบว่าแช่เปื่อกับ อ้นี่แม่เขาจะเก็บกอนั่นเขาจะเก็บกอนที่เขาจะวานปุ๋ยนะคนไปนาเมื่อเช้านี่กับโบด๊ดไทยอย่างเงยคนเบืองหลายซ้าลมแห้งแห,งห้แหงว่าแล้วก็ฝนตกเป้าอันวานปุ๋ยแล้วก็เป้ามากล้องนะทุกคนตั้งกล้องนะตั้งโบดได้เลยตั้งนี่ล่มประมาณห้าหกเครืองเขาแหละชิบกว่าจะเปิดคลิปได้ เฉยไอจาหายไอสะบัดคาอยู่ไอคาหวานเป็นมุมพิวแบบอยากได้มุมแบบหวานปุ๋ยสองไอ้น้งพ่อมันดูนตั้งก็ได้เลยลมมังหแหงเราเวลาถ่ายลมแหงแล้วกูได้ยินเสียงอย่างซรั จะได้ขนาดเลยตั้งใจว่าสิไปเอาคลิปวันกุังครับมังคุดเอาเนี่ยอือแล้วคือพอ่อเก็บหอยมาตองกระบ,บุต้ต่อมาฮหดคลิปต่อนะทุกคนปลาหัวนี้ใหญ่นยยขนาดเลย เดี๋ยวเอาฝนชิตกบ่ป้าเมื่อนละ่ะบอก่หลังจากกินแล้วเดี๋ยวเขาเออกไปถ่ายบรรยากาศคนเบินป้าขึ้นขนาดเลยป้าเปิตยานขนาดเนาะหน่วยใหญ่พูดบอกก้าเนี่ย ใสบุ้ผักกับจากมือสิได้ออกตลาดกันทำง่ายๆเลยหมาถึงมาดบ้เลย,ยน้อนว่ามันไล่คณ ต้นต่าต้นตานยองถือมาเปิดนะทุกคนเจ้าเตี้ยกราถือขังไว้ในเยงันลายควรเราเท่ะหวะย่ามลาหลายแล้ว,ลลลวถือกันหลุดขจรรุ่มะนะย่าเป็นทั่วซะเร็เลยว่าจับหมัดเปิดดื้อขนาดเงินสะบัด,ดะนะงบเงินแคมทางแคมทางในญ่ยแลย้วยงโมเลีวมีหอมลงอีก หลุดนี่ไก่ทางนี่งโบได้เลยก็่ิีมันแบบเปรนโนนถ่ายอยู่เคียมทางพริเวคนมาหางหกตัวนะ่ะมาใหญ่ฮะนะ่ะเปนโนนถ่ายอยู่เคียมทางเห็นรถุดไก่มาเนี่ยเลน่น้ำหลังอเ,เอาเท้ววาเหาไล่ฮะนะ่ะระวังป็นเอาวนะันอันตรายอะไรได้จ,จับมัด ตามต่อนแรกแล้วบ่